เต็มถังครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MOSZA THAILAND นะครับผม วันนี้ผมก็กำลังจะออกไปทำงานเช่นเคย วันนี้เป็นวันจันทร์ ผมก็เลยว่าจะมาทำคอนเทนต์หนึ่ง น้ำมันเต็มถังของเจ้า CBR650F อ่ะ ผมจะสามารถ ขับไปทำงาน ได้กี่วันนะครับผมคอนเทนต์นี้ก็จะยาวๆหน่อย ก็ผมตั้งไว้ เอาสัก5 วัน โดยที่ผม จะไปทำงาน ระยะทางที่ผมต้องไปทำงาน อยู่ที่ ไป 11 กิโลนะครับผม กลับก็ 11 กิโลรวมกันวันหนึ่งก็ตกอยู่ที่ 22 กิโลเมตร โดยถนนที่ผมขับจะเป็นเส้นสุขุมวิทนะครับรถติด เรามาดูกันว่า น้ำมันหนึ่งถังของเจ้า CBR650F จะได้ กี่วันนะครับผม จะเหลือ หรือไม่ ผมก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันก่อน เต็มถังครับ โอเค เราก็เติมน้ำมันเต็มถังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ มาดูกันว่า เจ้า CBR650F เนี่ย มันจะวิ่งได้ขนาดไหนนะครับน้ำมันเต็มถัง ก็ผมไม่รู้ว่า CBR650R จะกินน้ำมันขนาดไหนนะ ผม ตามความคิดผมก็น่าจะ เท่าๆกันแหละไม่น่าจะเกินกันมาก สำหรับ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้ Channel MOSZA THAILAND ด้วยนะครับผม โอเค งั้นผมตัดไปตอนถึงที่ทำงานเลย วันแรกน้ำมันจะเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม โอเค
2,000 years later.
โอเค ตอนนี้ก็ถึงที่ทำงานแล้วครับ น้ำมันยังไม่ลดสักขีดเลยนะ เหนื่อยครับ โอเค รอตอนเลิกงานเลยทีเดียว โอเคครับก็ตอนนี้ก็เลิกงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนออกจากที่ทำงานอะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะ ดูสภาพรถเลยครับ ฝนตกนะ วันนี้เป็นวันที่ 13 เมษายนนะครับผมเริ่มทำเป็นวันแรก ก็ ดู สภาพเลย ก็ตอนนี้น้ำมันลดไป1ขีดนะครับผมเห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ ก็ลดไป1ขีด ก็ฝนตกตลอดทางเลย <laughs> ว่า สภาพเละตุ้มเป๊ะครับผม โอเค วันนี้ก็ ลดไป1ขีดนะครับผม ลองดูครับน้ำมัน1ถัง ขับไปทำงาน จากอุดมสุขไปอโศกมนตรีนะครับผมก็ จะ น้ำมัน1ถังจะ ได้กี่วันนะครับผม ก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับจนครบ5วันเลยนะผมตั้งใจไว้จันทร์ถึงศุกร์เลยนะ จะถึงไหม โอเคครับ ไปละฝันดีวันนี้ พรุ่งนี้ ติดตามกันใหม่ กลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่3ที่เราจะออกเดินทางไปทำงาน ตอนนี้ มาตรวัดน้ำมันเราอยู่ที่ เหลืออยู่5ขีดนะครับผมลดไป1ขีด โอเค ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม เดินขึ้นมาอีกแล้วครับ <laughs> แปลกดีเว้ย ก็ผมว่ามันขึ้นอยู่กับการ กับมือเราด้วยนะว่าเราขับรถแบบไหนด้วยนะ ถ้าเราเปิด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 มันก็กินหน่อยอ่ะ แต่ถ้าขับนิ่งๆผมว่าเป็นคนขับนิ่งๆเรื่อยๆนะไม่ได้ขับรถ เร็วขับรถอะไรนะครับผม โอเคเราไปดูตอนที่ถึงที่ทำงานแล้วอีกทีหนึ่งแล้วกันครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป โอเคตอนนี้ก็มาถึงที่ทำงานแล้วน้ำมันก็ลดไป1ขีดเท่าเดิม เดี๋ยวให้มันเหลือแบบลดอีกขีดหนึ่งเนี่ย มันจะลด แบบหวบหวบหวบเลย ลดอย่างเยอะอะ การจราจรวันนี้ก็ติดขัดเช่นเคย <laughs> โอเคครับ สวัสดีรอบค่ำนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เลิกงานแล้ว ก็กำลังจะกลับ ที่พักนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ภาพเก่านะ มันจะเหมือนภาพเก่าไปหน่อย ก็วันนี้ก็เป็นเย็นวันที่ 3 แล้ว น้ำมันเราเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ อ้าว ยังไม่ขี่ไปไหนนะ ก็มาจอดไว้ก็ตอนนี้เหลืออยู่ 4 ขีด แต่สไลด์ขึ้นก็น่าจะขึ้นอยู่มั้ง ก็จะไม่ได้ขับ ให้ดูอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ ถ้าขับให้ดูทุกวันไปกลับไปกลับเนี่ย คลิปกี่ชั่วโมงวะ <laughs> น่ะขึ้นมาอีกละ วันนี้ก็คือบรรยากาศที่อโศกมนตรีนะครับผม ก็ช่วงนี้โควิดก็ระบาดรถก็จะลดลงนิดนึงนะ แต่ก็ยังมีรถเยอะอยู่ดีอะครับ โควิดประเทศไทยมัน ออกมาแค่ตอน4 ทุ่มครับ ก็ไปไหนมาไหนก็ ใส่ หน้ากากอนามัยเจลล้างมือพกด้วยนะครับผม โอ้ยมืดจังเลย วันนี้ก็จะมืดหน่อยๆนะครับผมก็ น้ำมันลดไป1 ขีด เดี๋ยวพอจอดปุ๊บตื่นขึ้นมาเหลือ4 ขีด ยังไงของมันก็ไม่รู้ มืดมากเลย โอเควันนี้มันจะมืดๆหน่อยครับโอเควันนี้ก็แค่นี้แหละมองไม่เห็นอะไรแล้ว ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 5 ที่เราจะมาวัดอัตราการ กินน้ำมันนะครับผม ของเจ้า CBR650F ก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะวัดนะครับว่าน้ำมันเต็มถัง จะวิ่งได้ กี่วันนะครับผมโดยการไปทำงาน จากสภาพถนนจริงเลยครับผม ผมวิ่งเส้นสุขุมวิทนะครับผมเรื่องรถติดไม่ต้องถามหานะ ติดอยู่แล้ว ก็โดยเฉลี่ยผมจะขับอยู่ประมาณ ถ้ารถติดก็40-50รถโล่งก็100ตอนนี้น้ำมันเราเหลืออยู่4 ขีดนะ ก็ใครที่ติดตามก็ ขอบคุณมากนะครับผม ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โอเค ไปกัน กรับฟูด โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงที่ทำงานแล้วนะครับผม น้ำมันก็ลดไปอีก1 ขีดนะครับผม ซัดมาเมื่อกี้เนี่ย มีทางลงนิดหน่อย โอเคครับงั้น เราต้องกลับเลยดีกว่าจะได้สรุปเนาะ โอเค ไปละ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานเช่นเคยครับ ไม่ใช่ภาพเก่านะ ภาพใหม่ทุกวัน ก็จะเป็นการขับครั้งสุดท้ายแล้วเราจะมาวัดผลกันว่า มันกินน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับผม คุ้มกับการที่เราจะขับมาทำงานหรือเปล่านะ ตอนนี้น้ำมันอยู่ ที่3 ขีดเหลือ3 ขีดแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังว่า น้ำมันเต็มถัง ขับรถไปขับที่ทำงานนะครับ ถนนจริงสถานการณ์จริง ว่ามันกินน้ำมันไปเท่าไหร่นะ เมื่อคืนมันมืดไปหน่อยผมก็เลยไม่ได้สรุปให้ โอเค ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ขับไปไหนเลยนะ มาสอง โอเคครับ น้ำมันเต็มถังระยะทาง รวมเบ็ดเสร็จแล้วผมขับไปทั้งหมด 110 กิโลนะครับผม ใน ถนนเส้นสุขุมวิท จากบางนาไป อโศกมนตรีนะครับผม ระยะทางอยู่ที่ ไป 11 กับ 11 นะครับผม เท่ากัน น้ำมันก็ลดไปแค่3ขีดนะครับผม ถามว่าคุ้มไหมกับการขับไปทำงาน ก็ได้อยู่นะครับ ถ้ารถไฟฟ้าก็อยู่ประมาณวันหนึ่งอ่ะ100 บาท ก็น้ำมันครึ่งถัง ก็ตกอยู่ประมาณ 200 300 300ก็ถูกลงไปประมาณ200นะครับผม เราก็จะเสีย เวลา ถ้ารถไฟฟ้ามันก็จะถึงเร็วกว่านะแต่ถ้าเรา ขี่ มอไซค์อะไรมันก็ ใช้เวลาเพิ่มขึ้นไปอีก ถ้าสำหรับคนรีบก็ BTS ก็ได้ครับ มอไซค์ก็ได้ครับ ก็ต้องเผื่อเวลาไว้หน่อย ช่วงนี้รถมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะมันติดช่วงโควิดอยู่ก็ อาจจะอัตราการกินน้ำมันก็อาจจะ ไม่ได้เหมือนช่วงรถติดปกตินะครับผม แต่ถามว่าลักษณะการขี่ผมมุดตั้งแต่ อุดมสุข ถึงทองหล่อ ออกจากทองหล่อก็มีช่วงหนึ่งโล่งๆก็ ไปติดอยู่พร้อมพงษ์ เข้าอโศกนะติดยาวเลยครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็การกินน้ำมันก็เห็นแล้วนะดูอีกรอบนึง เหลือ3ขีดเติมไปเต็มถังนะ ก็ได้อยู่นะ ก็ไม่ได้ถึงว่ากับถึงเท่าไหร่ ผมดูจับน้ำมันไม่เป็นว่าเขาดู ยังไงวะ ทิป กิโลลิตร น่าจะตรงนี้หรือเปล่าวะ 16.3 นะ ผมไม่รู้อ่ะผมกดไม่เป็นเอาจริงๆผมกดไม่เป็น <laughs> ผมไม่เคยกดเลย ก็ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ถ่ายทำมาประมาณ5วัน <laughs> โอเค ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่อง MOSZA THAILAND ด้วยนะครับผม โอเค สวัสดีครับ